ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
ดอกไม้บานโอ้ยใหญ่กว่า มึงไม่สนใจกู
ไปเจอเสียงที่รักในคลิปนะต้นคลิป <laughs> เอามาใกล้ไมค์ขนาดนี้ <laughs> เป็นไงครับทุกคนก็ต้นคลิปนะครับผมก็แฟนผมร้องปลุกกำลังใจอะครับให้ทุกคนแบบว่ามานั่งสมาธิกันนะครับผมทุกคน <laughs> เป็นไงล่ะโคตรเท่ใช่ไหมโอเคครับทุกคนก็สวัสดีนะผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับอยู่ใน map Million Adventure Online นะครับผมทุกคนนะ ก็จะมารีวิว map นี้กันนะทุกคนก็ผลใหม่เข้ามาเนาะก็เป็นผลแสงนะผมขอบอกไปก่อนเลยนะผมทุกคนผลแสงแม่งยังออกมาไม่ครบเลยโอ้แอดผมบอกแอดแล้วว่าให้ทำผลเสร็จก่อนนะค่อยปล่อยออกมาแอดไม่ฟังเลยว่าเดี๋ยวต่อยปากแอดแตกนะผม <laughs> หยอกหยอกนะทุกคนมาเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคนสำหรับผลนี้นะทุกคนนะก็โอกาส drop นะทุกคนก็โอกาสอยู่ที่ 1% นะครับผมทุกคน 1% เลยก็คือแบบค่อนข้างที่จะยากเลยเนาะสำหรับผลนี้นะครับผมมาทุกคนครับเรามาดู skill เลยดีกว่านะโอเคเอาเลยทุกคนโอเค skill แรกนะทุกคนกดตัว X นะครับไม่ใช่กดตัว Z นะครับนี่ทุกคนมันจะง้างงี้นะแล้วก็ปล่อยไปงี้นะผมนี่ดูนี่ครับตุ้มอย่างนี้นะ <laughs> ผมอย่างนี้นะทุกคน skill แรกนะผมกดอย่างนี้เลยนะครับทุกคนโอเค skill ต่อไปนะผมทุกคนนะเดี๋ยวพับหน้าต่างนี้ออกไปก่อนนะครับนี่เป็นหน้าต่างแอดมินนะคิดว่าผม hack นะครับผมนี่ skill Z นะต่อไป skill C นะทุกคน skill skill V นะ skill V ต้องกดค้างนะมันจะยิงงี้นะครับนี่ทุกคนกดค้างนี้มันจะยิงงี้เลยนะโคตรดีอ่ะทุกคน นะผม โคตรดีนะโคตรดีนะเดี๋ยวยังขาด X กับ Z ไม่ใช่ขาด X กับ C นะทุกคนรอนะครับรอในอนาคตเนาะ นะครับผมนี่ก็คือ skill Z นะ เป็นอย่างนี้นะมันก็เหมือน skill ตัว V เนี่ยทุกคนก็เหมือน skill Z นะผมแต่เป็นเหมือน Z กดค้างเนาะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวลอง V นะ V อีกรอบนึงได้ไหมรีนานนะแบบนี้ทุกคนค่อนข้างที่จะรีนานมากนะครับ กด V ค้างเอ้ากดไม่ติดนี่ครับปึ๊บนี่ทุกคน skill V ค้างก็เหมือน skill Z นะทุกคนนะเหมือน skill Z แบบว่ารัวๆนะครับผมนี่ดูปึ๊บนี่แอดมินแอดมินแอดมินนี่เอ้ยแอดปล่อยโอยิงไม่โดนโอตายแล้วนะครับผมแอดโคตรเกินนะผมนี่ประมาณนี้เลยทุกคนโอเค skill สุดท้ายคือ skill F นะผมนี่ทุกคน F ก็จะบินแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะดีเนาะคือบินอย่างนี้เลยนะทุกคนนะคือแอดนะครับก็ได้บอกมาให้ผมนะเดี๋ยวบอกไว้เลย skill แรกคือปล่อยแสงที่เรานะที่เราแบบว่าได้รีวิวไปนะผม skill 2ก็คือนะครับ skill X นะก็คือลูกเตะนะผม3คือคลื่นดาบแสงแล้วก็4นะผมพลังปล่อยแสงรัวนะผม5 warp แล้วก็6บินนะเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูผลแสงตอนเสร็จอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะก็คือแอดนี่ยังทำไม่เสร็จนะผมแอดหน้าตายมากเลยทำไม่เสร็จนะครับผม ทุกคนครับแล้วตอนนี้ผมได้ฟังก์ชันแอดมินมาเว้ยทุกคนกด E นี่มันไงบินเย็ดเค ได้ฟังก์ชันแอดมินมาด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะทุกคนโคตรเท่นะผมกด R นะครับผมในการบินขึ้นนะครับแต่กด X ที่จริงมันคือดาวนะแต่ว่าเรามีผลแสงก็จะบินเร็วขึ้นเนาะเฮ้ยมีฟังก์ชันแอดมินรู้สึกว่าดีนะคือแบบว่าโคตรดีนะ โคตรดีนะครับผมบินอย่างนี้เลยเอ้ยโคตรสุดโคตรสุดนะครับโอเคทุกคนนี่ลงพื้นแล้วกด E นะผมเอ้ยแล้วผมเป็นแอดมินผมเป็นแอดมินทุกคนเป็นแอดมินนะโอเคทุกคน ผลแสงนะมันก็ไม่มีอะไรมากนะ skill มันค่อนข้างที่จะน้อยนะต้องรอแบบว่ามันอัปเดตมาใหม่ก่อนนะครับตอนนี้ก็แบบว่า skill ยัง noob โด noob โดอยู่นะทุกคนก็รอครับผมรอมานะครับรอมาใหม่นะโอเคทุกคนก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะทุกคนก็มารีวิวอัปเดตใหม่เนาะเอ้ยลืมบอกทุกคนอัปเดตใหม่นะอัพเป็นเลเวล600ด้วยลืมบอกได้ไงวะ <laughs> ลืมบอกอัปเดตใหม่เฉยนะทุกคนก็เลเวล600นะทุกคนนะสำหรับอัปเดตใหม่ที่เข้ามาเนาะโอเคทุกคนผมอัดคลิปนี้เป็นรอบที่2ไงอาจจะลืมตรงไหนไปบ้างนะทุกคนเนาะเพราะว่าคลิปแรกนะผม fail นะอัดพลาดนะเลยมาอัดคลิปนี้ใหม่เนาะโอเคทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้ผมใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะใครกดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวก็มาเจอคลิปหน้านะเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับผมเดี๋ยวจะมา spoil อัปเดตรอคลิปหน้าเลยจะมีผลอะไรใหม่เข้ามาด้วยนะครับแต่ยังไม่บอกบ๊ายบายครับ